สวัสดีค่ะ ส.วสุธรฟาร์มนะคะ คลิปนี้จะมาดู ลูกไก่นะคะ ในวันที่ 6 ของการกกไข่นะคะ กก ไก่ในวันที่ 6 ว่า ตอนนี้ ไก่ก็ได้ตัวใหญ่ขึ้น ทานอาหารเก่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นวันที่ 6 อุณหภูมิของห้องนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 30 องศานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 ก็ ตัวที่ไม่แข็งแรงนะคะ ก็คือตัวที่ไม่แข็งแรงก็บางตัวก็เสียชีวิตไปวันนี้ก็ประมาณ 10-12 ตัวต่อวันนะคะ อันนี้เป็นวันที่ 6 แล้ว เราลงไปทั้งหมด 17,500 ตัวนะคะ ในโรงเรือนขนาด 16 คูณ 100 เมตร อันนี้เป็นวันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 เราก็ให้ ตอนนี้ไก่ก็ ดื่มจากลายน้ำนะคะ แล้วก็จากถาดนะคะพรุ่งนี้วันที่ 7 เราก็จะเริ่มให้ทางลายอาหารนะคะ ลายอาหาร อันนี้ก็จะยกถาดตัวนี้ออก นะคะเดี๋ยวคืนนี้ก็จะให้ทานจนหมดนะคะคืนที่ 6 พอพรุ่งนี้เป็นวันที่ 7 ก็ให้ได้ ให้ทานอาหารจากลายอาหารนี้นะคะ เดี๋ยวจะติดตามต่อไปเรื่อยๆ นะคะ อันนี้พรุ่งนี้จะครบ1 สัปดาห์นะคะ โอเคนะคะวันนี้ให้ดูคลิปสั้นๆของวันที่ 6 นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันที่ 7 นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูต่อไปเรื่อยๆดูพัฒนาการของไก่นะคะว่ามันจะเติบโตแล้วก็กินอาหารเก่งแค่ไหนนะคะ ด้วย จำนวนปริมาณมากนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะลายอาหารนี้ก็จะเริ่มทำงานนะคะเพื่อจะให้ลูกไก่ได้ทานอาหารทางลายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตคลิปต่อไปอัปเดตคลิปต่อไปให้ท่านได้มาชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ส.วสุธรฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ